หนึ่งสองสามสวัสดีจ้า เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ป้าดอกไม้ก็ห่างหายไปนานค่ะ เพราะว่า ป้าดอกไม้กับลุงแล้วก็ครอบครัวของลุงที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์ พวกเราก็ลงไปเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ไปเที่ยวทะเลนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับบ้านนะคะ เด็กๆกลับไปเรียนป้าดอกไม้ก็ขึ้นมาที่จังหวัดอุดรธานีกับลุงวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่กับหลานน้อยค่ะ วันนี้สบายสบายอยู่ที่บ้านค่ะ อยู่กับน้องน้ำเพชรเอาน้ำเพชรน้ำเพชรหวัดดีจ้า เอฟ ซี หวัดดีค่ะ
เอฟซี
หวัดดีค่ะ
นมเห็ดมี
หนูชื่อน้ำเพชร
ป้า น้ำนมเห็ด
น้ำเพชรอยู่กับป้า
น้ำเห็ดน้ำเห็ด
น้ำเพชรพูดอีสานค่ะน้ำเพชรอยู่กับป้า
มี น้ำเห็ดปิน
เอาเหลียวน้ำเพชรคือบ่เหลียวเบิ่งเพิ่นน้ำเพชรอยู่กับป้าไหม บ้าแม่
มี ดอกไม้
อันน้ำเพชรอยู่น้ำป้าดอกไม้ บ่ เดี๋ยวว่าแม่ป้าสิอันแม่ป้าสิบอกกับ เอฟ ซี ได้บัดเนี่ยค่ะอ่าป้าดอกไม้ก็ เอ่อขอ อวยพร ปีใหม่ย้อนหลังนะคะให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่าทุจ้าเร็วทุจ้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อันนี้ป้าดอกไม้ก็อยู่กับหลานค่ะทุกคน แม่กับพ่อกับพี่สาวก็ ออกไปทุ่งนาค่ะไปดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ไปปล่อยวัวให้กินหญ้าเหมือนเดิมนะคะส่วนน้ำเพชร ปีนี้ก็ได้สามขวบแล้วค่ะพูดเก่งมากน้ำเพชรเว้าเก่งบ่
เย็น
น้ำเพชรน้ำเพชรเว้าเก่งจ้าตัวลูก
จ้า
น้ำเพชรเว้าเก่งอยู่จ้าน้ำเพชรน้ำเพชรดื้อบ่
ดื้อ
ดื้อหลายน้ำเพชรเฮ็ดหยัง น้ำเพชรเว้า เอฟ ซี แม่ป้าฟังเร็ว
เอฟซี
เอฟ ซี จ๋าน้ำเพชรขี้ดื้อว่าแม่
เอฟ ซี
น้ำเพชรขี้ดื้อหลาย
เอฟ เอฟ ซีกา
น้ำเพชรน่ะเก่งน้ำเพชรครับน้ำน้ำเพชรเป็นเด็กแว้น
เก่ง น้ำน้ำเพชรดื้อเกิน
น้ำเพชรดื้อเกินน้ำเพชรไห้บ่
หามาหาย
น้ำเพชรบ่ไห้น้ำเพชรดื้อแต่น้ำเพชรบ่ขี้ไห้บ่ลูก น้ำเพชรคนเก่งไปหน้าเฮ็ดหยังกับแม่ไผ่เว้าเว้าให้ เอฟ ซี แม่ป้าฟังแหน่ เอาเว้าเพิ่นฟังแล้วแม่ป้าเสริมสวยให้เอาเว้าเพิ่นฟังน้ำเพชรไปหน้าเฮ็ดหยังกับแม่ไผ่น่ะ
นม
เว้าเพิ่นฟังแหน่เพิ่นบ่ฮู้
นมนม นมเพชรนมเพชรไปนะไม่ให้บอกบลา
โอ้เว้าจังซี่โอ้ย แกยังไม่ไม่ไม่ประติดประต่อหรอกค่ะทุกคนแบบก็พยายามน้ำเพชรกับว่าน้ำเพชรไปนาไปเลี้ยงงัวกับแม่ไผ่แต่เว้าเพิ่นฟังเร็ว ว่าไหม น้ำเพชรไปนาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ กับแม่ไผ่ แม่แม่ของน้องชื่อแม่อำไพจ้ะ
แม่ให้จาก
เขายังพูดไม่ชัดเท่าไหร่
ที่แฮด จากคนเดียว
โอ้น้ำน้ำเพชรน้ำเพชรมีแม่ซื้อแม่ไพ่กับพี่แพทย์พี่สาวกับพ่อเดียวบ่โอ้หลาเว้าเพิ่นฟังบ่อีหลามีแม่ไพ่มีพ่อเดียวกับอันพี่แพทย์บ่ป้าดน้ำเพชรคือมีพี่แต่ว่าหืมอีหลาเฮ็ดหยังอีกอีหลาเลี้ยงไก่บ่เว้าเพิ่นฟังแหน่ไก่หลามีจักโต
มี
มีไก่จักโตน้ำเพชรมีไก่จักโตเอาเว้า เอฟ ซี ฟังเร็วเว้า เอฟ ซี แม่ป่าฟังแหน่
โรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียน
<laughs> แกบอกว่าโรงเรียนค่ะโรงเรียนอยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน เอ้า
โรงเรียน
น้ำน้ำเพชรสิไปเขาโรงเรียนบ่
เขา
น้ำน้ำเพชรเขาจ้าอันตัวลูก
ฮะ
เขาจ้าเขาโรงเรียน
โรงเรียนบ้านสร้างหลวง
โอ้ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งเอาอย่าแลบลิ้นแม่ลูกอายเพิ่น <laughs> หันหลังมา เอาอย่าเฮ็ดจังสันลูกอายเพิ่นอายอาย เอฟ ซี ตัวเอาอย่าเฮ็ดอายเพิ่นโอ้ยแกกำลังซนเลยค่ะ เอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มอวด เอฟ ซี หน่อย มีความสุขค่ะทุกคนอยู่กับหลาน อยู่กับหลานตัวเล็กแต่นี่ก็ไม่เล็กแล้วป้าป้าอุ้มไม่ไหวแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด น้ำเพชรน้ำเพชรมักถีบจักรยานบ่
มา
มักบ่
มา
เออน้ำเพชรเว้าให้ เอฟ ซี แม่ป่าฟังน้ำเพชรถีบจักรยานกุ้นกุ้นบ่
กุนกุนกุนวิ่ง
วิ่งเร็วบ่ม่วนบ่
น้ำเพชรชิง
โอ้น้ำเพชรชิงโอ้ยน้ำเพชรเป็นเด็กแว้นโอ้มีรถ วิ่งผ่านหน้าบ้านค่ะทุกคน เอาเบาเร็วเบาอีกน้ำเพชรเฮ็ดหยังแน่น้ำเพชรไปขุดกระปูบ่ กับแม่ไพ่บ่
ขุดตะปู
ขุดกระปูมันหนีบมือบ่
มันหนีบมือเจ็บ
เจ็บบ่ ว้ายแล้วน้ำเพชรเฮ็ดหยังอีกน้ำเพชรเลี้ยงไก่น้อยบ่ อันลูกเลี้ยงไก่น้อยกับแม่ไพ่บ่ล่ะบ่ แม่นบ่
ไม่ให้แต่ตักตะปูดึงมือให้
แม่ไพ่จ๋าเฮ็ดหยังเกาะ
ตักปูดึงดึงมือเดียว
แกบอกว่าแม่ขุดแม่ขุดปูแล้วปูมันหนีบมือมันเจ็บค่ะน้ำเพชรบอกอย่างนี้แต่น้ำเพชรพูดยังไม่ชัดนะคะ อ่า
<laughs>
มีความสุขค่ะทุกคน ได้อยู่กับหลานค่ะหลาน ป้าดอกไม้หลานคนเก่ง ชื่อน้องน้ำเพ
เส้นเส้นทำถนนที่คุณรีบ
ชร
เส้นทำถนนเส้นทำถนนที่คุณรีบ
เอ้าอยู่อยู่อุดรมันมีเส้นทันสันบ่
เส้นทำถนนที่คุณรีบที่
โอ
ที่
้
ที่คุณเป็นไง
เอ้า
ที่คุณ
เส้นทันมันมีเครื่องบินสันบ่ลูก
ที่คุณเป็นไง
แกแกบอกว่าไปเซ็นทรัลอุดรไปขึ้นลิฟต์แล้วก็นั่งเครื่องบินลำใหญ่ทุกคน แกเคยไปรับป้าดอกไม้ที่สนามบินจ้ะ เอ้ยเอาเว้ายังอีกเว้าให้ เอฟ ซี ป้าป้าแม่ป้าฟังแหน่อีหล่าเฮ็ดยังอีกเว้าฟังแหน่เร็ว อ่ะน้ำเพชร
เอฟ ซี
เอา เอฟ ซี จ๋า
เอฟ ซี จ้า
น้ำเพชร
น้ำเพชร
สิมาเว้า
สิมาเว้า
สิมาเว้าม่วนๆให้ฟังเทื่อหน้าเด้อ คนขี้ดื้อเอาเฮ็ดจังซั่นอายเพิ่นอายเพิ่นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมึงมึงให้ป้าสิเว้ากับ เอฟ ซี แม่ป้าค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตมากค่ะวันนี้ก็อยู่ที่บ้านดูแลหลานน้องน้ำเพชรแล้วก็หยิกด้วยค่ะป้าดอกไม้ชอบหยิกค่ะ
ค่ะ
น้ำเพชรเนื้อเยอะค่ะแต่ว่าน้ำเพชรไม่งอแงเลี้ยงง่ายมากค่ะทุกคนแล้วก็แกชอบลุยๆเหมือนเด็กผู้ชายแกก็จะชอบปั่นจักรยาน และป้าดอกไม้ก็ มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาฝากกับหลานน้องน้ำเพชรนะคะวันนี้อยู่บ้านด้วยกันค่ะทราบอาน้ำเพชรจะเต้นให้ เอฟ ซี ดูนะคะเอาเต้นสวยๆเอาเต้นสวยๆเลยโอ้โหเก่งมากน้ำเพชรเต้นอะไรเนี่ยเต้นแอโรบิกเหรอ เอาจุ๊บๆหน่อยเอาจุ๊บๆหน่อยเร็วเอาจุ๊บๆจุ๊บๆ เอฟ ซี ด้วย <laughs> ค่ะทุกคนแดดก็เริ่มร้อนแล้วค่ะวันนี้แดดจ้าค่ะช่วง สายๆสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าก็แดดค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาชม ชมดอกไม้ อะไรบ้างที่บานรอป้าปีนี้นะคะทุกคนไปดูกันค่ะต้นราชพฤกษ์ที่พวกป้าปลูกในในวันวันแต่งงานน่ะนะคะจะปลูกสองต้นค่ะแล้วก็อีกหนึ่งต้นที่นี่นะคะคือ มันเป็นอย่างนี้ค่ะป้าดอกไม้เห็นว่าเขาโตทุกวันแล้วทีเนี้ยกลัวแบบวันดีคืนดีมีพายุมีลมพัดแล้วก็เอ่อ ต้นไม้จะโค่นล้มทับบ้านทับเอ่อข้าวของของเราเสียหายหรือบางทีก็เป็นอันตรายกับ เด็กๆแล้วก็ทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะป้าดอกไม้ก็เลยตัดสินใจ ตัดเขาออกอะค่ะตัดตัดออกให้เหลือประมาณนี้ค่ะแล้วก็เขาก็จะมีกิ่งเล็กๆขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกค่ะทุกคนส่วนต้นโน้นก็เหมือนกันค่ะอายุก็ได้สิบเอ็ดปีแล้วค่ะทุกคนก็ กิ่งเล็กๆที่ขึ้นมาใหม่ก็เริ่ม ก็เริ่มสูงขึ้นไปอีกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรก็ก็ตัดลงได้ค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนดูสิ กล้วยไม้แต่สมัยก่อนน่ะเคยเห็นอยู่ตามป่าค่ะทุกคนเป็นกล้วยไม้ที่เกิดตามธรรมชาติเขามีกลิ่นหอมมากเลยทุกคนป้าดอกไม้เคยเก็บเมล็ดไว้แต่ว่า ไม่ ไม่ผ่านค่ะเพราะดูมันก็ไม่ไม่ไม่เกิดค่ะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหอมเหมือนดอกมะลิค่ะหอมมากป้าดอกไม้ ป้าดอกไม้จะชอบปลูกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะทุกคนหอมหอมตื่นเช้าขึ้นมา ออกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้กลิ่นหอมมีความสุขค่ะทุกคนดูสิ อุ้ย ช่วง สามสี่ วันก่อนบ้านป้าดอกไม้ฝนลงนะคะ ทุกคนดูสิดอกไม้ก็บานขึ้นมาแล้วเห็นไหม ส่วนมะลิพุ่มนี้ยังไม่เกิดนี่ทุกคนดูสิ อะไรนะป้าดอกไม้ลืมชื่อเขากลิ่นก็หอมคล้ายๆดอกมะลิค่ะทุกคน ใครจำชื่อได้ คอมเมนต์มาให้ป้าดอกไม้หน่อยนะคะ ทุกคนนี่ดูสิเขาก็จะมีมดขึ้นมาแบบ เออ ก็ปล่อยธรรมชาติเกินไปอะค่ะ ทุกคน <laughs> เขาออกมาเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ สีเขียวๆแบบเนี้ย มันจะเป็นดอกไม้นั่นแหละค่ะ หอมมากป้าดอกไม้ชอบค่ะ กลิ่นหอมสดชื่น เดี๋ยวเดินไปดูตรงโน้น ส่วนพุ่มนี้ก็จะเป็นดอกมะลิค่ะทุกคน มะลิเขาก็ช่วงหน้าฝนนะ น้องสาวบอกว่าเขาจะแบบเป็นดอกเป็นช่อใหญ่มากหอมมากค่ะ แต่วันนี้ออกมาให้ให้ได้ชมแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้น นิดเดียวเองจริงๆค่ะ ดูค่ะ ป้าดอกไม้ก็ยังไม่ได้ตัดกิ่งไม่ได้ทำอะไรเลย มาบ้านก็ไปไปอย่างเดียวค่ะ เออ ส่วนต้นเนี้ยเขาบอกว่ามันกันงูได้ ป้าดอกไม้ก็หามาปลูกไว้ให้น้องกับหลานนะคะ เพราะว่ามันมีเอ่อช่องโหว่มีประตูที่ไม่ปิดสนิทอะค่ะ มันก็ถ้าหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย งูก็จะเข้ามาทางนี้ค่ะ ก็คือ น้ำเพชรขาแว้นค่ะ ทุกคนแกชอบค่ะแกชอบออกกำลังกายทุกคน ลุงก็อยู่ในบ้านค่ะ แกก็ทำโน่นทำนี่ของจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้แล้วก็น้องน้ำเพชรนะคะ อยู่บ้านด้วยกันก็จะขอลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเดิมนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี โชคดีและมีความสุขตลอดไปนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาน้ำเพชรสวัสดีน้ำน้ำเพชรสวัสดีจ้า